ก็ขอสวัสดีนะครับผมพี่น้องชาว Farming นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมนะครับ Tractor ของจริงนะครับ เป็นขบวน Tractor น่าจะเป็นโซนยุโรปนะครับ ที่เขานำมาโชว์นะครับ เป็นมหกรรม Tractor นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมีทุกยี่ห้อนะครับที่เอามาใช้ในเกม Farming Simulator นะครับ ตั้งแต่ภาคเก่าๆเลยนะ แต่ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นส่วนมากเลยนะครับ จะเป็นรถปี 2021 ก็คือฟาร์ม 19 นะครับ Farming Simulator 19 ช่วงปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็จะเป็นของ ฟาร์ม 22 ก็คือตัวล่าสุดนะครับ อย่างนี้นะครับ คันนี้เลยนี่ ของปีที่แล้วกับของฟาร์ม 22 นะครับ นี่เป็นเซตนิวฮอลแลนด์นะครับผม นี่เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ คันใหญ่มาเริ่มเทิมเลย มาหลายคันเลยนะครับ นี่ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับนิวฮอลแลนด์ตัว T8 นะครับนี่ 400 กว่าแรงม้าเลยนะครับ ตามมาด้วย เจ้านิวฮอลแลนด์ตัวใหญ่นะครับ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร Limited ครับ Edition หรือตัวพิเศษนะครับ สีจะเป็นโทน เลือกสีได้นะครับ มีสีแดงสีดำนะครับนี่ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ สวยงามมากนะครับนิวฮอลแลนด์ มาครับตามมานะครับ นี่จะเป็นตัวเล็กลงมานะครับ นิวฮอลแลนด์ จะเป็นรถรุ่นปี 21 นะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ดูสติกเกอร์กับไฟหน้านะครับ ส่วนภายในรถนะครับ มันจะเป็นจอแท็บเล็ตนะครับ เราลองเข้าไปดูในเกมได้นะครับในฟาร์ม 19 กับฟาร์ม 22 นะครับ ตัวเรือนไมล์นะครับ มันจะเป็นแท็บเล็ตแล้วนะครับเป็นจอเล็กๆ ถ้าเรียกสั้นๆนะครับ โซนฝรั่งเขาจะเรียกเหมือนยุคเป็นยุคของรถนะครับ ยุคนี้ก็เป็นยุค 5G นะครับ ส่วนมากทางยุโรปทางอเมริกาจะใช้กันแล้วนะครับ ใช้เป็นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต สัมผัสเอาเลยนะครับ ไม่ ถ้าเป็นเรือนไมล์แบบเข็มอยู่นี่ อ๋อถือว่ายังลาวอยู่นะ ว่าไป โอ้โหปลาเยอะเลยนะนี่มันมาทั้งบริษัทเลยไหมนี่ โอ้ไม่เหลือไว้เลย ไปตามกันไป คันนี้ก็ใหญ่เริ่มเทิมล้อแท็กกึ่งล้อแท็กนี่ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น คาสตาหรืออะไรนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ อันนี้เป็นดอยฟ้านะครับนี่ ดอยฟ้า อันนี้จะเป็นแคสนะครับนี่รุ่นเก่านะครับนี่จะเป็นรุ่นเก่าตาไฟเหลี่ยมๆในรุ่นเก่า อันนี้เจ้าจอห์นเดียนี่ตัวโปรดเลย โอ้ล้อแท็กสวยครับ ถ้ามีโอกาสก็จะขึ้นขับแบบนี้แหละครับ ตามมาด้วย อันนี้อะไร Challenger นะครับโอ้โหใหญ่มากเลย เจ้า Challenger ต้องอธิบายนะครับเป็นรถในกลุ่ม บริษัท Engo Power นะครับที่ผลิต Massey Ferguson นะครับ เจ้านี้ในเกมฟาร์ม 22 นะครับนี่สีแดงนี่ โอ้ไม่ใช่โนว้าวดิ นี่ผมจะลองเล่นอยู่มันสวยงามมากครับมันจะคล้ายๆเจ้านิวฮอลแลนด์แต่ว่าคนละยี่ห้อนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้มันเป็นของทางยุโรปเขา นี่ ยักษ์ใหญ่มากโอ้โหเบรกอยู่ ข้างหน้ามีถุงลมมีโช้คด้วยนะครับ นี่แมสซี่ครับนี่ล้อ แบบอะไรแนโรที่ผมเคยทำคลิปในเกมไปนะครับ นี่โอ้มีแต่คันสวยๆสุดยอดเลย โอ้ นี่มันมากันทั้งเมืองเลยหรือเปล่าเนี่ย ดูดิครับยังไม่หมดนะครับนี่โอ้โห โอ้ยี่ห้อหนึ่งมาแบบน่าจะกี่คันลองนับดูครับคือเขา เรียกว่าพ่วงเอาอุปกรณ์พ่วงมาเกือบครบเซตนะครับมีทุกอย่าง มีเนี่ยที่ ไถพรวน ไถขุดริปเปอร์แล้วก็เครื่องปลูกเครื่องพ่นยาอย่างเขาเอามาแบบครบเซตเลยนะ โอ้อันนี้ยักษ์ใหญ่มาก สุดยอดโอ้แต่ผานเล็กกระจิบเดียว นี่ อันนี้ก็ในเกมฟาร์ม 19 และ 22 เหมือนกันนี่ตัวใหม่ตัวใหม่ รุ่นนี้ ในบ้านเราโอ้โห คือ มันคันเล็กแต่ให้มันแบกซะมาโอ้หนักท้ายนี่เครื่องปลูกนะครับนี่ โอ้น่าจะหนักพอสมควร นี่เจ้ายักษ์ใหญ่ไหนพ่วงอะไรมา โอริเปอร์ยักษ์ครับถือว่าสุดยอด อันนี้ ค่ายไหนค่ายไหนแคสครับดูไฟแล้วเป็นแคสรุ่นเก่า แคสรุ่นเก่า โอ้อันนี้ก็คันเล็กแต่เอามาใหญ่นะนี่ ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่อันนี้ตัวใหม่นะครับนี่แคสตัวใหม่ นี่แคสเป็นยี่ห้อของรถ รถตัดอ้อย ในประเทศไทยใช้เยอะ โรงงานน้ำตาลใช้เยอะ นี่รุ่นพี่เข้ามาแล้วดูไฟอย่างสวย เอ้หลบหลบหลบ เดี๋ยวแปรอะไรมึงนี่ อะไรคือแปรเหยียบแบนตะแต่นะครับ นี่สวยสวยผมชอบนะครับยี่ห้อนี้ชอบ แต่รุ่นนี้นะครับนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยรุ่นนี้ไม่มีในเกมฟาร์ม 22 แล้วนะครับเขาเปลี่ยนไปเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับ นี่เขาเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้แล้วนะครับหน้ามันจะยาวๆรุ่นเมื่อกี้หน้าสั้นไม่มีแล้วนะครับต้องลงเป็นมอดนะครับถ้าจะเล่นในฟาร์ม 22 นี่เขาเปลี่ยนมาเป็นตัว 380 แทนนะครับ รุ่นนี้ยังมีอยู่ครับนี่รุ่นหน้าผมขอเรียกว่าไอหน้าปลาดุกนะครับ นี่ ครับยังมีอยู่นะครับนี่ขังจริงๆ ตอนแรกก็กะว่าจะเอาภาพขึ้นมาเปรียบเทียบให้ดูเลยครับโอ้แต่มัน หายากซะเหลือเกินนะครับต้องขออภัย ท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ก็ชมเสียงภาคกวนๆอินดี้อินดี้ของผมไปแล้วกัน รถคันนี้ก็มีนะครับนี่ รถฟุกลิฟต์ไม่ใช่ดิ รถเข็นรถยกก็ว่ากันไป นี่เจ้าพระเอกจอห์นเดียมาอีกแล้วเฮ้ยแล้วพวกเองทำไมไม่ตามกันมาติดๆเป็นขบวนวะเหมือนนิวฮอลแลนด์น่ะ โอ้ยนี่ไอ้จอห์นเดียเขามาเป็นขบวนนี่ว่า นี่สวยสวยชอบชอบจอห์นเดียนี่ชอบ รถอเมริกานะครับนี่อเมริกาส่งเข้าประกวด ผมเกริ่นรถChallenger ไปยังไม่จบนะที่ผมบอกว่ามันผลิตในกลุ่มของ Enco Power นะครับ ก็คือมันจะมีของ Fendt แล้วก็ของ Massey Ferguson นะครับ ที่ผลิตในกลุ่มเดียวกัน นี่อีกยี่ห้อที่ผมชอบนะครับ Claas นะครับ ของเยอรมันนะครับ นี่ล้อส้มตัวเขียวอ่อนเลยครับ สวยนะ แรงรถเป็น Tractor ที่แรง ยุโรปใช้เยอะ ส่วนมากเป็นรถโซนเยอรมันใช้เยอะครับ เพราะรถประเทศเขา นี่สุดยอดสวยสวยสวยสีสวย ในไทยก็มีใช้สูงสุดน่าจะรุ่น 95 ถึง 100 แรงนะ ที่มีใช้ในไทย ส่วนใหญ่กว่านี้ก็น่าจะเป็นโรงงานน้ำตาลนะครับที่ใช้ หรืออาจจะมีแล้วแหละแต่ยังไม่เห็นคลิป นี่เจ้าตัวยักษ์ใหญ่นี่ครับ เป็น Tractor แรงนะครับเนี่ยของค่ายเยอรมัน ระบบไฟฟ้าทั้งคัน โอ้อันนี้ก็มาเป็นขบวนเลยนี่ โอ้นี่ผานโพลใช้พลิกนาดินนะครับนี่แหละ โอ้โห อุปกรณ์ทุกชิ้นรถทุกคันนี่อยู่ในเกมทั้งนั้น นี่ โอ้โห อย่างสวยนี่ตัวใหม่เลยนะครับนี่ ซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่เป็นล้อแท็กนะครับนี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาชม จอห์นเดียร์นี่หลงกลุ่มมาหรือเปล่านี่ โอ้โห ไอ้นี่มันโบราณแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่ในเกมฟาร์ม 22 เลยนะครับ นี่รุ่นนี้ยังมีนะครับผม
Ci sono più trattori che terreno, dove va?
อันนี้เจ้า ดอยฟ้านะครับ
L'anno
นี่แหละดอยฟ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น
Faranno un giro a testa, prendono il numero.
Tractor ของค่ายบริษัทรถยนต์รถหรู
Adesso ho capito perché vieni da Verona.
ก็คือ Lamborghini นั่นเองนะครับผม
No, l'ha già fatto stamattina.
ผมพากไม่ทันรถแล้วมันมาเร็วเกิน
È un professionista lui, parla,
นี่แค่ ตัว 300 นี่ไม่มีในฟาร์ม
dentro uno ci distrae,
22 เสียดายจัง มันสวยนะผมว่าแต่เขาไม่เอาใส่มา หรือมันยังไม่อัปเดตก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะใส่มาให้ไหม หรือว่ามันรออัปเดต คือผู้ผลิตเกมก็คือเจ้าชื่อบริษัทเกรียนซอฟต์แวร์นะครับ บางทีที่เขารอนานภาค 22 ที่ไม่มีฟาร์ม 21 ก็เพราะว่าเขารอพวกกลุ่มบริษัท Tractor ผลิตคอนโซลด้านในตัวรถนะครับ อันนี้ข่าวที่ผมไปดูมานะครับ เขาบอกรอการออกแบบคอนโซลภายในรถ Tractor นี่แหละครับ เขาก็เลยไม่ทำเกมมา ก็คือเขาให้ความสำคัญกับเกมนี้นะครับ เพราะมันเป็นเกมทำฟาร์มนั่นเอง น่าจะหมดแล้วนะนี่โอ้รถยาวเป็นรถไฟเลยเนี่ย อ้าวก็นี่นะครับขบวนแทรกเตอร์ เดี๋ยวดูว่ามีอีกไหมน่าจะมีอีกอยู่นะนี่ อันนี้เจ้า JCB นะครับผมนี่ มากับเขาด้วยอันนี้มาในสีดำนะครับโอ้โหสวย นี่เจ้าสีเหลืองก็มา ว้าวนี่ละมั้ง นี่เครื่องปลูกสีเขียวนี่ก็มีนะครับจะเป็นเครื่อง standard ที่เวลาเล่นเกมครั้งแรกจะได้เครื่องนี้ไปปลูกนะครับ โอ้โหอันนี้มาอย่างซิ่งเลยเบรกหน่อยเบรกหน่อย โอ้โหไม่สนเลย ขี่ซิ่งมากจะรีบไปไหนวะ นี่จอห์นเดียร์ยักษ์ใหญ่มาแล้ว โอ้ยเครื่องปลูกนี้อย่างชอบนี่ผมชอบเล่นนี่ ใหญ่แล้วก็กว้างมาก นี่เราก็ต้องคู่กับเจ้านี้จอห์นเดียร์นี่ 8T ชอบมากชอบมากตัวหน้ายาวๆ กับตัวล้อแท็กนี่แหละชอบ นี่ทุกคันมีในเกมฟาร์มเลยนะครับ ฟาร์ม 19 นะครับ มีเพราะว่าเขาอัปเดตช่วงปีที่แล้วนี่แหละครับก่อนที่จะปล่อยตัวฟาร์ม 22 เขาก็อัปเดตรถใหม่มาเยอะครับ ยังไม่หมดเท่านี้ยังมีอีก นี่เจ้ายักษ์ใหญ่จอห์นเดียร์ โอ้ใหญ่จริงๆ คันใหญ่แต่ดูมาทางเข้ามาเล็กกัน ช่องไอ้ลังหนูนี่ นี่ เฟนนี่ ที่ผลิตในกลุ่มแองโกพาวเวอร์นะครับ เฟนนี่เป็นของฝรั่งเศสไหมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เคยหาข้อมูลอยู่แต่ว่า ก็หลงๆลืมๆเนาะ นี่ค่ายเฟนมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มของแองโกน่าจะมาตามด้วยแมสซี่นะคิดว่านี่เจ้ายักษ์ใหญ่เฟนนี่ ชอบมากเลย สวยนะแรงด้วยเสียงแบบดุมากเลยนะเฟนนี่ นี่ หน้าเหมือนไอ จะมองเป็นอะไรงูจงอางอะครับ เพราะว่ามันดุไฟสวยหน้าดุ แรงส่วนมากยุโรปใช้อเมริกาก็ใช้เยอะนะครับ แต่ค่ายนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะเขาออกแบบรถแทรกเตอร์ล้อมันใหญ่ดี แองโกกรุ๊ปนี่ครับ นี่ครับเฟน ตอนผมเล่นในมือถือผมชอบใช้รถแบบนี้แหละครับ ล้อแท็ก แต่เล่นใน ฟาร์มที่ใช้ใน PC นี่ ชอบแต่เป็นล้อธรรมดาไม่ชอบล้อแท็กเลย นี่โอ้โหมันหน้ามันเหมือนกับงูเห่างูจงอางยางดุ เมสซี่นี่ครับตามมาด้วยเมสซี่แล้ว คันนี้ก็ยังเหลืออยู่เฮ้ยอันนี้ซีรีส์ใหม่นี่ตัวนี้ซีรีส์ใหม่ ไหนดูสิ อันนี้เป็นซีรีส์ตัว เป็นตัว S นะครับเหมือนเขาอัปเกรดขึ้นมาอีกเป็นรุ่นซีรีส์เก่าแต่ว่าอัปเกรดขึ้นมาเป็น Edition ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้นี่ครับซีรีส์ใหม่เลยนี่สวยเว้ยเป็นรถในดวงใจเลยนะนี่ แมสซี่เฟอร์กูสันตัวใหม่เขาออกแบบเหมือนเขาเรียกว่า จินตนาการไปดาวอังคารนะครับผม ออกแบบให้เหมือนหุ่นยนต์ที่ไปอวกาศประมาณนั้นนะถ้าใครได้ดูในเว็บเขานะ ก่อนที่เขาจะเปิดตัวนะครับ อันนี้เป็น อะไรว่าโอ้โหขอโทษนะครับที่จำชื่อไม่ได้จริงๆวาสต้าอะไรเนี่ยครับมันเลือกสีได้ แบบทุกสีเลยนะครับรถ Tractor เลือกสีได้ทุกสี ยุโรปเขาก็ใช้เยอะนะรุ่นนี้มันเลือกสีได้นั่นเองนะครับ เหมือนรถยนต์นะครับจะเอาสีไหนก็ได้ เลือกสีล้อเลือกสีตัวรถได้หมดนะครับ อันนี้อะไรไหมนี่อันนี้ต้ากับเขาไหมนี่ ไม่ใช่ต้านะครับเฮ้ยใช่ว่ะคูโบต้า ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับขบวนนะครับ Tractor ที่ใช้ในเกม Farming นะครับอันนี้เป็นของจริงที่เขานำมาโชว์นะครับทุกค่ายทุกยี่ห้อเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องผมนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม